คลิปนี้วันที่16เดือนวันที่17วันที่16พัทเทกาลาตคาถานาตติตา ปัญจุปันนั้นจะโยธรรมังตัทธะตัทธะวิปัสติอสังหิลังอสังคุปังตังวิทามักนุกรูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงินไม่ขอแนแยงในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจรินธรรมนั้น เพิ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันรุง่งนะฮิโนสังคารตะสังคารันเตนะน่าหาเสแนนมัจุนาเพราะว่าความผัดเพียนกับมัจุา้าผู้มีเสียในหล่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาดิมาตาปิงอโหลัตตะ ต่างจิตังดังเวพาเทกะระตุติสันโตอ,อาจิคเตมุนีติเอหามุนีผู้สมดังเียกบกคนผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจทานทางกลางวันอยากกำเนิดนั้นแล้ว ที่สิบเจ็ดอภินะปัจจจเวกะขณะปาธนะปาธาชะชราธรรมมิจังระอะติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงลวงความแก่ไปไม่ได้ภยาธิธรรมมิะยาิระอนะติตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้คนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาระทนะธรรมมัม์หิตละระยังอะนะนะนะติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้คนความตายไปไม่ได้สัพเพหิตเมปิเหหิตมะนาเปหิตนานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดพรากจากของรักของเจริญใจทางสั้นไปก,กรรม,มะสะักกรรมหิกรรม,มทาโยกรรม,มทายากรรม,มโยนิกรรม,มะพันธุ กรรมปฏติสารนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแตนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังติมังกาลิสานมฆาเลยานางวาปาปากังวาตาสั เอมังอําเหิอักทินหังปัจจเวขิตปปังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิคลิปถัดไปบทที่18